สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยของเราเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลดลงเป็นวันที่สามติดต่อกันนะคะ ก็ปรับตัวลงมาหลุดแนวรับสำคัญที่เรามอง หนึ่งห้าสามศูนย์ นะคะ ก็ถอยตัวลงมานะคะทำให้ภาพโดยรวมเนี่ยยังคงเป็นกรอบน่าจะมีดาวไซด์นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ลดลดลงมาสามวันติดต่อกันค่อนข้างแรงนะคะ เรามองว่าการ rebound ถ้าหากเกิดขึ้นในวันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้บ้างนะคะ หลังจากกนง.มีการลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อวานนี้นะคะ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะ ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก หนึ่งจุดเจ็ดห้า มาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้น่าจะส่งผลในเชิงบวกได้บ้างนะคะ กอบกับเรื่องของการดีดตัวของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น น่าจะช่วยหนุนหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นปัจจัยช่วยสนับสนุนพยุงตลาดอยู่ได้บ้างนะคะ อีกทั้งในส่วนของสถาบันภายในประเทศนะคะ ที่ก็เห็นแรงซื้อเข้ามาในตลาดอนุพันธ์นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่อาจจะดูดีขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามถ้ามองภาพการ rebound ของตลาดถ้าหากเกิดขึ้นเนี่ยเรามองเป็นเพียง ระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่า ตัวภาพเศรษฐกิจมหภาคเนี่ยโดยรวมต้องยอมรับว่ายังคงย่ำแย่อยู่นะคะ เพราะว่า ในส่วนของปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยตัวเศรษฐกิจก็คงจะ ยังดูไม่ดีมากนักนะคะ ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากนง.เนี่ยมีการตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณภาพที่อาจจะดูไม่ค่อยดีนักจากปัจจัยภาพใหญ่ลงมา ส่วนปัจจัยภายนอกเองเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ถือว่าได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากเศรษฐกิจมหภาคนะคะ ในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี ที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ถือว่าต่ำกว่าที่คาดนะคะ นัก นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ได้เห็นตัวเลขที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภาพกดดัน การเติบโตการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของทางเฟดนะคะ ในขณะที่ผลการประชุมของเฟดเนี่ยก็จบสิ้นผ่านพ้นไปได้ตามคาดนะคะ ค่อนข้างที่จะ neutral ต่อต่อตลาดนะคะ ในแง่ที่เฟดก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะคะ ประเด็นถัดมามาที่จะต้องจับตาดูนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ของกรีซนะคะ เอ่อของกรีซนะคะ ซึ่งก็ใกล้เข้าสู่ช่วงกำหนดการชำระหนี้ต่อกลุ่มเจ้าหนี้นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็มีกำหนดการสำคัญนะคะ ในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็อีกระลอกหนึ่งก็คือในวันที่ สิบสอง พฤษภาคมนะคะ รวมยอดเงินก็ถือว่าค่อนข้างมากทีเดียวนะคะ ในขณะที่ทางรัฐบาลกรีซเองเนี่ยก็มีความพยายามในการเร่งการร่างแผนปฏิรูปเสนอต่อกลุ่มเจ้าหนี้ต่อไปนะคะ มองภาพโดยรวมแล้วเนี่ยการดีดตัวของตลาดคงมีอัพไซด์ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ยังคงไม่แนะนำให้เข้าไปในตลาดหุ้นนะคะ ในภาพที่ยังคงมีภาพของการย่อตัวลงของตลาดอยู่นะคะ อัพไซด์เนี่ยเรามองที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ นะคะ ก่อนเป็นระดับแรกนะคะ ก็ รอเซตให้ยืน หนึ่งห้าสามศูนย์ ให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปเทรดอย่างจริงจังนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะต้องถ้ารับความเสี่ยงได้ได้ค่อนข้างน้อยเนี่ยคงเน้นลักษณะ wait and see นะคะหรือว่าถ้าจะเข้าไปเทรดบ้างเนี่ยถือว่ามองกรอบที่ หนึ่งห้าสามศูนย์ กับ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ นะคะก็อาจจะเทรดในระยะสั้นๆแต่ให้เลือกจำกัดพอร์ตระยะสั้นไม่ให้เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะในภาพของตลาดที่ยังคง มี downside อยู่นะคะก็หลักๆเลยคงต้องให้รอลุ้นยืน หนึ่งห้าสามศูนย์ ให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยเข้าไปอย่างจริงจังนะคะในแง่ของหุ้นในพอร์ตระยะสั้นคงไว้ทั้งสามตัวนะคะ บี ดี เอ็ม เอส เอส เอฟ แล้วก็ตัว ไอ วี แอล นะคะหุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะก็มีตัว ซี ไอ นะคะนุสาแล้วก็สามารถวอหนึ่งนะคะ หุ้นเด่นมีประเด็นนะคะวันนี้เรานำเสนอหุ้นเพิ่มเข้ามาหลายตัวทีเดียวนะคะบนธีมเฉพาะตัวนะคะอย่าง เค ที บี เราแนะนำเข้าไปตั้งแต่วันก่อนหน้านี้นะคะก็ยังเข้าซื้อไม่ได้นะคะเราปรับจุดเข้าซื้อใหม่ขอสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะให้จุดเข้าซื้อที่ยี่สิบบาทนะคะเราทำกำไรยี่สิบบาทเจ็ดสิบตัดขาดทุนที่สิบเก้าบาทสี่สิบนะคะ ตัวที่สองที่เราแนะนำเข้ามาคือตัว ซี เอส เอส นะคะตัวนี้เนี่ยเรามองการเติบโตของธุรกิจในปีห้าแปดเนี่ยคาดว่าจะอยู่ในระดับสูงนะคะจากฐานธุรกิจเดิมนะคะ Trading และโทรคมนาคมนะคะแล้วก็การเข้าซื้อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ใน Neon Rocks นะคะ เอ็น ดับเบิลยู ซี นะคะ Communication นะคะทำธุรกิจ Tele Telecom Infrastructure นะคะโดยคาดรายได้เนี่ยโตได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังมีแผน Inorganic Growth นะคะ อื่นๆที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการด้วยนะคะเราให้เข้าซื้อที่ เจ็ดบาทยี่สิบ นะคะรอทำกำไรที่ เจ็ดบาทห้าสิบ นะคะตัดขาดทุนที่ หกบาทเก้าสิบ นะคะตัวที่สาม บี เจ ซี เอช ไอ นะคะหรือว่า บี เจ ซี บี เจ ชีนั่นเองนะคะก็ให้เก็งกำไรจากผลประมูลงาน โครงการปริโตบัสนะคะมูลค่ารวมกว่า ห้าพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็โครงการ เอ พี แอล เอ็น จี นะคะมูลค่าประมาณ สองพัน ล้านบาทนะคะซึ่งมีกำหนดการจะประกาศในช่วงไตรมาสที่สองนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแรงสนับสนุนให้ผลการดำเนินงานเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจาก งานในมือที่ใกล้จะเสร็จสิ้นลงเกือบทั้งหมดในช่วงไตรมาสสองนี้นะคะให้เข้าซื้อที่ สามสิบสามจุดสองห้า นะคะรอทำกำไร สามสิบเจ็ด ตัดขาดทุนที่ สามสิบสี่ บาทนะคะ ตัวที่สี่นะคะการบินไทยนะคะตัวนี้เรามองหน้าเล่นเก็งกำไรระยะสั้นอีกครั้งหลังจากราคาตกลงมานะคะคาดว่าไตรมาสหนึ่งกำไรสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะคะเทียบปีก่อนที่ขาดทุน สองพันหกร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะคะแม้ว่าจะมีกำไรอัตราแลกเปลี่ยน ที่สูงนะคะแต่ถ้าหากดูจากการดำเนินงานพบว่ากำไรอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทเทียบขาดทุน สามพันห้าร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะโดยมองราคาน้ำมันที่ลดลงยังเป็นยังส่งผลบวกรวมกับกำไรที่ฟื้นตัวขึ้นนะคะให้เข้าซื้อที่ สิบสองบาทแปดสิบ นะคะรอทำกำไร สิบสามบาทห้าสิบ ตัดขาดทุนที่ สิบสองบาทยี่สิบ ตัวสุดท้ายนะคะนำเสนอตัวเดมโก้เข้ามานะคะมองเรื่องของการเตรียมเซ็นงานรับเหมานะคะ อี พี ซี นะคะโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ อี เอ เก้าสิบ เมกะวัตต์นะคะแล้วสัญญาสัมปทานระบบสาธารณูปโภคในประเทศลาวด้วยนะคะต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะหนุน backlog อีก สองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาทแล้วก็เสริมการเติบโตรายได้แล้วก็กำไรปีห้าแปดนะคะให้รอทำกำไร ที่สิบเก้า เอ่อ สิบสามบาทเก้าสิบนะคะจุดเข้าซื้อให้ที่ สิบสามบาทสิบ นะคะตัดขาดทุนที่ สิบสองบาทสามสิบ ส่วนตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะยกเว้นตัว InTouch ที่ตัดขาดทุนออกไประหว่างวันเมื่อวานนี้ที่ เจ็ดสิบหกบาทห้าสิบ นะคะ ปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ